สวัสดีครับคุณผู้ชม ผมสมชายรัน Property วันนี้เราอยู่ที่ หลังสภ.บ้านแฮดนะครับ จะพามาชมที่ดินแปลงหนึ่งนะฮะ มีเนื้อที่หนึ่งไร่นะครับ เป็นที่ดินที่จัดว่าสวยมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งแปลงนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพเพียงแค่ประมาณ สี่ร้อย เมตรเท่านั้นเองครับ หน้ากว้างสวยเลยครับ ขนาดกำลังพอเหมาะ หน้ากว้างติดถนนดำ สามสิบสอง เมตร ลึกเข้าไป ห้าสิบ เมตรนะครับ เป็นลักษณะผืนผ้า แปลงนี้ติดถนนถึงสองด้านนะครับ หน้าแปลงติดถนนดำ ส่วนด้านข้างจะเป็นทางสาธารณะนะฮะ เป็นทางลูกรังนะครับ
ตรงนี้บรรยากาศดีมาก เดี๋ยวให้ดูนะครับ นะมองออกไป ด้านข้างนี้เป็นทุ่งนา นะฝั่งตรงข้ามมีเพื่อนบ้านเยอะเลยครับ เนี่ยมองออกไปก็จะเห็นปั๊มปตทนะครับ เป็น เอ็น จี วี นะครับ ตรงเนี้ยนั่นก็คือติดริมถนนมิตรภาพนะครับ อยู่หลังอ่าธกสบ้านแฮดนะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ เป็นทางลูกรัง ด้านหลังจะมีเพื่อนบ้านอยู่นะ นะครับ นี่ลักษณะที่ดินนะครับ ต้องถมอีกนิดนึงนะครับ ลักษณะรูปแปลงสวย ถม ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ เซนนะครับ ถัดเข้ามานิดนึงก็จะมีเพื่อนบ้านเตรียมมาสร้างบ้านนะครับ แถวนี้บรรยากาศดีมากนะครับ เนี่ยมองไปทางนี้ก็เพื่อนบ้าน ตรงนี้จะมีวัดอยู่ ฝั่งตรงไม่ได้ตรงข้ามนะเยื้องๆออกไปทางนู้นนะครับ มองไม่ไม่เห็นเมนไม่เห็นอะไรนะครับ ไม่มี นะ เนี่ย เดินเข้าไปมีเพื่อนบ้านอยู่ข้างในกำลังสร้างบ้านอยู่ ขึ้นโครงสร้างเสร็จแล้วนะครับ ที่ดินแปลงนี้จะล้อมรั้วไว้ชัดเจนแล้วนะครับ ทุกด้านนะเป็น เสาคอนกรีตแล้วก็มีรั้วลวดหนาม เดิมโซนนี้จะเป็นทุ่งนานะครับ ตอนนี้เป็นเป็นที่โล่งๆปล่อยว่างไว้เป็นโล่งๆนะ เนี่ย เนี่ยลักษณะนะครับ เป็นที่ดินที่สวยอีกแปลงหนึ่งนะครับ ถือว่าสวยอีกแปลงหนึ่งเลยแหละครับ หนึ่งไร่นะครับหนึ่งไร่ถ้วนๆนะ หน้ากว้างประมาณ สามสิบสอง เมตรนะครับ ลึก ลึกห้าสิบเมตรนะครับ สวยเลยแหละครับ เป๊ะเลย นะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า ที่หน้ากว้างนะครับนี่ หน้าแปลงที่ติดถนนตรงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะครับ เพราะฉะนั้นที่ดินแปลงนี้สวยนะฮะเวลาสร้างบ้านนี้เลือกได้เลยนะฮะว่าเราจะ หันไปทางทิศไหนใครชอบรับแดดเช้าก็หันมาทางทิศตะวันออกเนี่ยฮะ ใครชอบลมเย็นก็ เปลี่ยนไปทางทิศเหนือนะฮะนะทิศเหนือจะอยู่ด้านนู้นนะครับ ตรงนี้สวยๆนะครับ วิวแบบลมพัด เย็นๆเข้าบ้านเลยนะ ถนนหน้าแปลงสวยเลยนะครับ ดีเลยถนนดำ กว้างประมาณห้าเมตรนะครับ มีสองเลนรถสวนกันสะดวกนะครับ เข้าออกได้สองทางนะครับ ตรงนั้นวิ่งไปสุดซอยนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะออกถนนมิตรภาพนะ วิ่งไปประมาณสัก สี่ร้อยเมตรนะครับ ก็จะออกมิตรภาพนะ ออกด้านนี้ก็ได้นะครับ เหมือนกันครับ ฝั่งนี้ประมาณห้าร้อยเมตร ถึงถนนมิตรภาพนะครับ บรรยากาศดีนะครับ บรรยากาศดี ไฟฟ้าผ่านหน้าแปลงแล้วนะครับ ไฟฟ้าอยู่ฝั่งตรงข้ามตรงนี้นะ นี่เพื่อนบ้านนะครับ เดี๋ยวดู เอ่อ เป็นประปาของ ภูมิภาคนะครับ เห็นแล้วนะครับ เป็นประปาแล้วเนี่ยนะ ของเพื่อนบ้านนะ นี่ เดินทางสะดวกนะครับ เข้าออกได้หลายทาง นี่ฝั่งด้านข้างนะครับ เป็นเพื่อนบ้านที่ถมไว้สูงแล้วนะ ตอนนี้ถมสูงกว่าถนนประมาณสัก ห้าสิบเซนได้ ตอนนี้ก็ล้อมรั้วสังกะสีแล้วก็ปลูกกล้วยปลูกอะไรไว้นะ นี่นะครับบรรยากาศ ลมถ่ายเทดีมากครับ ดูใบตองกล้วยนะ กระดิกเลย ลมดีครับ เพื่อนบ้านนะฮะ เยอะเลยครับตรงนี้นะ เงียบนะครับ เงียบสงบอยู่ เหมาะสำหรับทำบ้านนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านพักได้เลยแหละ ดูนะ ผิวจราจรเป็นทางดำนะครับ ทำเป็นบ้านพักนะ บ้านอยู่อาศัย หรือจะขึ้นโครงการก็ได้นะครับ ตรงนี้ อยู่หลัง เอ่อ โซนนั้นจะเป็นสถานีตำรวจนะครับ บ้านแฮดนะ แล้วก็ธกสบ้านแฮดนะครับ ตรงนี้ ยืนอยู่ตรงนี้นี่ได้ยินเสียงรถฝั่งมิตรภาพวิ่งนะครับ เพราะว่าห่างประมาณ สี่ร้อยกว่าเมตรเท่านั้นเอง
แปลงนี้เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่ถ้วนนะครับ ราคาขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ กับ Run Property นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด สอง นะครับ หรือจะนัดชมก็ ยินดีพามาชมได้ครับ ไม่ไกลครับ